คิดถึงทวด
เอา คิดถึงทวดเหรอลูกเอออยู่ๆก็บอกว่าคิดถึงทวดเหรอ เอามองขึ้นไปหาบนฟ้าดิลูก
อ้าวนี่ไงทวด
นู่นน่ะทวดอยู่นู่นนะ เอ้ยลูกเดี๋ยวทวดก็กลับมา ทวดไป อันนี้เฉยๆ
ไปอะไรอ่ะ
เดี๋ยวทวดก็กลับมาเกิดใหม่
เกิดมาเธอให้ไม่ให้มาเที่ยวเหรอ
เกิดมาเป็นเด็กน้อยเหมือนเปาเนี่ยแหละ เกิดในท้องพี่กิ่งนุ่น
What the hell?
ทวดเกิดมาในท้องพี่กิ่งนุ่นแหละลูก
เหรอ
ไปเราไปนากันวันนี้
โอเค
ซ้ำมันต่อประปาใหม่ ไปวัดด้วยวันนี้ครับว่าได้หยาดน้ำไปใช้ตะบาดกันมา ไปทำกฐินน้ำเพิ่น40 บาท
ไปเลยก็ บืน